สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง patch ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ก็คือ patch ตัวของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำนั่นเอง ก็ รายละเอียดภาษาไทยยังไม่มาสักทีก็เลยใช้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดตัว patch ภาษาไทยมาเมื่อไหร่ก็จะแปะไว้ใน description แล้วกัน นะ โอเค เรามาดูภาพรวมคร่าวๆกันก่อน อย่างแรกเลยตัวละครใหม่โฮชิโนะชุดว่ายน้ำนะครับ ที่มาพร้อมกับตู้เทศกาล ซึ่งจะมีถึงวันที่ ห้า เท่านั้นนะครับ มาเป็นตู้เดี่ยวเลยนะ อ่า หลังจากตู้โฮชิโนะชุดว่ายน้ำก็จะเป็นในส่วนของตู้อิซึนะชุดว่ายน้ำแล้วก็ตู้ชิเซะชุดว่ายน้ำนะครับ สองตัว สองตู้ มีอีเวนต์ ในส่วนของฮิเกียโกะนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ ที่มาพร้อมกับตัวของระบบ การเล่นใหม่นะครับ ระบบยึดครอง แล้วก็มีของไอเทมให้แลก มีการแจก login นะครับ ครบ เจ็ด วันก็จะได้ในส่วนของเพชร คิดว่าน่าจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย เพชรเหมือนเดิม แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำ รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของฟรี หนึ่งร้อย โรนะครับ ซึ่งจะมาในช่วงของตู้อิซึนะชุดว่ายน้ำ แล้วก็ตู้ชิเซะชุดว่ายน้ำนะครับ ตู้โฮชิโนะชุดว่ายน้ำไม่มีแจกร้อยโลนะ อ่า แล้วก็มีในส่วนของลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ที่จะแจกเพชร แล้วก็แจกอุปกรณ์เอาไว้อัปเกรด ตัวละครนะครับ raid boss ก็จะเป็นเชเซตกลางแจ้งสำหรับรอบนี้ เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีเซตใหม่นะครับ เซตชายหาด ก็เป็นธีมของตัวอีเวนต์นี้นี่เองนะครับ ที่สำคัญของ อัปเดตนี้ก็คือในส่วนของ ไอเทมเฉพาะของตัวละครแต่ละตัวนะครับ รอบนี้มา หก ตัวละคร เดี๋ยวไปพูดด้านล่างนะครับ ทัวร์โรงเรียนมีเพิ่มระดับ D ก็คือเพิ่มระดับความยากนั่นเอง แล้วก็ กิจกรรมคูณสามนะครับ ในส่วนของประกาศจับ เข้าคลาส แล้วก็ทัวร์โรงเรียน ในส่วนของ ข้อมูลตัวละครก็ไปไล่อ่านเอาได้นะ หรือว่าจะรอดูในเกมก็ได้นะครับ ก็ตัวโฮชิโนะขอพูดคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นตัว support ตำแหน่งอยู่แนวหน้านะครับ เป็นตัว damage แดงเกราะฟ้า อิซุนะชุดว่ายน้ำก็เป็นตัว damage แนวหน้านะครับ เกราะฟ้า damage ฟ้า ตัวชิเซะชุดว่ายน้ำก็จะเป็น role support นะครับ อยู่ระยะกลาง damage ฟ้าเกราะแดง และในอัปเดตนี้ในส่วนของอีเวนต์ก็จะมีการแจกตัวละครพิเศษนะครับ ก็คือชิซุโกะชุดว่ายน้ำตัวละครหนึ่งดาว ซึ่งข้อมูลตัวละครก็ต้องไปดูในเกมนะครับ มาดูในเรื่องของตู้กาชาก็จะมีเป็นตู้เทศกาลนะครับ ที่เป็นตู้ของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำโดยเฉพาะนะ แล้วก็ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เพิ่มเรทคูณสองนะครับ จากเดิมที่แก้เพิ่มมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตู้นี้ก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โดยที่โฮชิโนะชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีโอกาสออกถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่เขียนชัดเจนเลยนะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เขาเตือนด้วยว่าโฮชิโนะชุดว่ายน้ำเนี่ย เป็นตัวละคร แบบ limited ที่จะมา ได้เฉพาะในตู้เทศกาลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว อดแล้วอดเลยนะครับ ต้องรอจนกว่าเขาจะมีตู้เทศกาลรอบหน้า ในส่วนของแต้มสะสม ก็จะ รีในส่วนของวากาโมะชุดว่ายน้ำแล้วก็โนโนมิชุดว่ายน้ำนะครับ หลังตู้เข้านะ แล้วก็ของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะสะสมได้ถึงวันที่ห้านะครับ หลังจากเปิดตู้มาก็คือวันที่สามสิบเอ็ดหลังอัปเดตจนถึงวันที่ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งไอ้แต้มสะสมเนี่ยเราก็จะไม่สามารถ ไปสะสมเผื่อของตู้อิซึนะได้นะ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีๆ ใครจะเปิดการันตีหรือใครจะเปิดแค่ได้ตัวโฮชิโนะ แล้วก็หยุด รอไปเปิดตู้อิซึนะชุดว่ายน้ำก็วางแผนให้ดีๆนะครับ อย่าลืมว่ามันแยกกันนะ ทีนี้ก็มาในส่วนของตู้ limited นะครับ ก็คืออิซึนะชุดว่ายน้ำแล้วก็ชิเซะชุดว่ายน้ำ สองตู้นี้มาพร้อมกันก็คือหลังตู้ลงโฮปิด ก็จะมา ถัดไปเลยนะครับ โดยที่เขาก็มีเน้นย้ำอีกครั้งว่า แต้มสะสมของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำจะถูกรีเซ็ตนะ หลังจากตู้ปิดลง นะครับ ส่วนแต้มสะสมของรอบนี้ รอบของอิซุนะแล้วก็ชิเซะนี้ก็ ไปถึงวันที่สิบสี่เลยนะครับ อ่าเกือบลืมบอก ตู้เทศกาลนี้รวมไปถึงวากาโมะร่างปกติด้วยนะ อ่าถ้าใครที่ พลาด ในส่วนของ วากาโมะ ตอนช่วง ครั้งก่อนที่เป็นตู้เทศกาลครั้งก่อนนะครับ อ่าก็ เปิดหาวากาโมะในตู้นี้ได้นะในตู้เทศกาลตู้โฮชิโนะ ต่อมาอีเวนต์คูณสามนะครับรอบนี้ก็จะมาในส่วนของประกาศจับก่อน แล้วก็ตามมาด้วย เอ่อเข้าคลาสแล้วก็ทัวร์โรงเรียนที่มาพร้อมกันนะครับ ในอัปเดตนี้จะบอกแค่สอง บอกแค่สองสัปดาห์ สัปดาห์ต่อไปคาดว่าน่าจะเป็นการคูณสามของตัวด่าน normal แล้วก็ด่าน hard เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่มีคูณสามด่าน normal กับด่าน hard โอเค ในส่วนของอีเวนต์รอบนี้ก็จะถึงวันที่ สิบสี่ เลยนะ เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างนาน แต่ก็ต้องวางแผนเพราะว่ามันเป็นรูปแบบการเล่นใหม่นะครับ ก็ในรูปแบบ Conquest เป็นตารางหกเหลี่ยมนะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง รายละเอียดของระบบตัวอีเวนต์รอบนี้ขอเอาไปพูดอีกทีหนึ่งในอีกคลิปนะครับ เป็นคลิปอธิบายการเล่นล้วนๆเลยสำหรับอีเวนต์นี้นะ ขอข้ามเลยแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นตัวของ login เจ็ด วันนะครับ ก็คือแจกเพชร หนึ่งพันสองร้อย เพชร แล้วก็ตัวของเฟอร์นิเจอร์ของลุงโฮนั่นเอง ต่อมาก็เป็นร้อย roll ฟรี อ่า ขอแค่ login ในช่วงเวลากิจกรรมก็จะได้ ฟรีร้อย roll นั่นเอง ซึ่งส่วนนี้ผมขอไม่ confirm นะว่าเขาจะแจกมาทันทีหนึ่งร้อย roll หรือว่าแจกวันละสิบ roll สิบ roll สิบ roll แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออย่าลืมว่า ได้ตอนตู้อิซุนะนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ตอนตู้โฮชิโนะชุดว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีๆ ตู้อิซุนะคุณจะได้ร้อย roll ฟรีอยู่แล้ว raid boss ก็จะเป็น raid boss เชเซตนะครับ ถึงวันที่หกนะ ก็คือหมดตู้โฮชิโนะซัมเมอร์นั่นเอง มาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้าง ร้านค้า raid boss ก็จะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวของ มิโมริแล้วก็โมโมอินะครับ สองตัว โดยที่ตัวสามดาวก็ใช้ ตัวของเหรียญม่วงนะมิโดริ แล้วก็ตัวของ โมโมอิที่เป็นสองดาวก็ใช้ตัวของเหรียญสีเหลืองนะครับ ร้านค้า Enigma สอง ก็ มีการเปลี่ยน ตัววัตถุหลงยุคใหม่นะครับ ส่วนตัวไม่แนะนำให้แลกนะ เอาเศษไปอัปเกรดตัวละครดีกว่า นะ เหรียญรับรองทักษะก็ มีการ reset นะครับ ขอย้ำเลยว่า reset นะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่ patch นี้เป็นต้นไปคิดว่าน่าจะ reset ทุกๆสองสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว วางแผนเลือกที่จะแลกตัวเศษหรือตัวของให้ดีๆนะครับ ระดับดีของทัวร์โรงเรียนก็ ให้ของรางวัลเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นระดับที่ดีมากขึ้นนั่นเอง ใครผ่านได้ก็ดีไป ใครผ่านไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน ระดับ C ต่อ นะครับ ต่อมาก็เฟอร์นิเจอร์เซ็ตชายหาดนะครับ ก็มี ยี่สิบสอง ชิ้น อันนี้ก็ภารกิจใหม่ก็คือภารกิจท้าทายให้ลง Insane นะครับ มีเคลียร์ทัวร์โรงเรียนทั้งสามโรงเรียนระดับดีอย่างละครั้ง แล้วก็มีตัว Interact ของเฟอร์นิเจอร์อันใหม่ ก็คือทั้งสี่ตัวละครเลยนะครับ วันนี้ก็โฮชิโนะชุดว่ายน้ำนี่นอนยืดใช่ อันนี้ก็อิซุนะหัวจุ่ม ถังไอติม <laughs> ชิเซะชุดว่ายน้ำก็นั่งเป่าพัดลมกับปูน้อย ชิซุโกะก็ ทำน้ำแข็งใส หก อ่าแล้วก็มีอีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาเป็น Interact คู่นะครับ ก็คือมิโดริโมโมอินั่นเองนะครับกับ แอร์ฮอกกี้ นะ ส่วนสำคัญอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์เฉพาะของแต่ละตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามา มีหกตัวละครนะตอนนี้ ก็คือมีอารุซึรุกิ ชุดวัยเด็ก อาซุนะชุดอ่าชุดบันนี่ ยูกะแล้วก็ฮาเระนะครับ หลักๆก็ คนหลายคนก็สนใจตัวของยูกะเนาะเพราะว่า มันไปอัปเกรดตัวของ skill พื้นฐานให้เพิ่มหลบหลีกด้วยนะครับ อารุก็ใช่ย่อย อารุจากเดิมที่ skill พื้นฐานมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะระเบิดโดนรอบๆ อันนี้ก็จะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือระเบิดทุกครั้งที่ยิงไป แล้วก็เพิ่ม Attack มาส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็เลือกปั้นกัน ซึ่งต้องมี ความสัมพันธ์ถึง ยี่สิบห้า ก่อนนะ หัวใจ ยี่สิบห้า ดวงก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกพวก skill อัปเกรดได้นะ ส่วนรายละเอียดการอัปเกรดอะไรก็ไปดูกันในเกมแล้วกัน นะครับ ในส่วนของการ craft item ก็จะมีเรื่องของกล่องสุ่มของขวัญแล้วนะ ก็สามารถสุ่มของขวัญออกมาได้นะครับ ตัวแพ็คเพชรที่เคยซื้อไปก็ถูก reset นะสำหรับรอบนี้ อ่า แล้วก็มีตัว โปรโมชั่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเลือก สาม ดาว หรือตั๋วการันตี สาม ดาว นะครับ ก็ มาดูได้มีบอกตัวละครไว้เรียบร้อยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ส่วนการันตี การันตีนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่ามีในส่วนของ เอ่อ ตู้วากาโมะแล้วก็โฮชิโนะชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ แต่มีเวลาจำกัดนะว่าอยู่ในช่วงไหนนะครับสำหรับตู้การันไอตั๋วการันตี ประเด็นหลักคือ เขายาวให้ถึง ซาโอริเลยนะอ่าซาโอริเท่าเท่ากับว่าซาโอริเนี่ยจะมาหลังจากอิซุนะชุดว่ายน้ำแล้วก็ชิเซะชุดว่ายน้ำแน่นอนนะครับ อันนี้ confirm แน่นอน เขาบอกเวลามาแบบนี้ แล้วก็มีแพ็คอื่นๆ แพ็คอุปกรณ์อัปเกรดนู่นนี่นั่น แล้วก็แพ็ครายเดือนที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันลดการใช้ Action Point นะครับ ในส่วนของทัวร์โรงเรียน แพ็คใหญ่ลด สิบ แพ็คเล็กลด ห้า ถ้าใครซื้อทั้งสองอย่างก็คือเท่ากับว่าลงทัวร์โรงเรียนได้ฟรีนั่นเองนะครับ พร้อมกับมีตั๋วเพิ่มมาด้วย โอ้ ฟาร์มสบายเลยทีนี้ ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ ก็สามารถตามอ่านกันได้นะในตัวของฟอรัมของตัว Nexon นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า